อ่าสวัสดีครับชาว Roblox ทุกๆคนตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardians นะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็จะมารีวิวตัวละครอย่าง Kurumi เนาะที่มาในอัปเดต ยี่สิบสาม เนาะก็จะเป็นตัวละครตรงนี้เลยที่สามารถหาฟาร์มได้แล้วนะนี่มีตัวละครอยู่นี่เผื่อบางคนแบบเอ้ยไปหายังไง อีโวยังไงครับยังไงเนาะก็นี่มาเก็บของนี้ได้เลยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะนี่โอ้โอกาสออก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือฟาร์มได้รัวๆน่าจะเต็มกระเป๋าก็น่าดูเลยถ้าเกิดขยันฟาร์มเนาะหามาได้เสร็จทำยังไงต่อก่อนอื่นต้องไปรับ quest ก่อนนะก็จะสอนวิธีการทำไปด้วยอ่าวิธีการทำสำหรับคนขี้เกียจวิ่งกด warp มาที่อัปเกรดเลยแล้วก็วิ่งออกมาตัวละครน้อง Kurumi จะอยู่ตรงนี้นะก็กดคุยน้องไปได้เลยเพื่อรับ quest เนาะก่อนที่จะลงไปเล่นอ่ะเราก็มาดูข้อมูล quest กันก่อนว่าทำอะไรยังไงอยู่ที่ quest อยู่หรือเปล่าเออ quest อยู่ไหมนะอ่ะโอเค quest อยู่นี่ quest ก็จะคือฆ่าบอสเนาะสามสิบตัวอ่ะฆ่าบอสสามสิบตัวง่ายๆไม่มีปัญหาก็คือเล่นจบสามสิบรอบอะยังไงก็ผ่านอยู่แล้วแล้วก็ไปกดเก็บนาฬิกาให้ครบยี่สิบ ยี่สิบอันเนาะก็คือนาฬิกาที่มันขึ้นตาม map อะมันจะขึ้นทีละสาม สาม สาม สามอันก็ไปคุยกับนาฬิกาไปคุยกับนาฬิกาไปคุยกับนาฬิกาจนครบยี่สิบแล้วก็ออกก็ได้หรือว่าจะ remap ก็ได้เนาะไม่ต้องเล่นจบแค่กดเข้าไปแล้วไปกดคุยกับนาฬิกาเฉยๆแล้วกด remap remap เรื่อยๆก็ได้มันก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็เก็บของอย่างละห้าชิ้นโอ้อันนี้เก็บง่ายอย่างละห้าชิ้นยังไงก็ได้อยู่แล้วโอกาสออกต้อง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเห็นปะถ้าเล่นคูณพันอ่ะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะพอได้ตัวละครมาเสร็จเราก็เอาไป อีโว ก่อนละกันเอาไป อีโว ก่อนนี่อยู่นี่ อี โว ตรงนี้อ่ะ อี โว นี่เนาะเป็น Kurumi ตัวนี้แล้วก็เอาไป อี โว นี่ตัวนี้ก็ขาดนาฬิกาอ่ะของครบแล้วสามชิ้นแล้วก็นาฬิกาอีกอันนึงนาฬิกาก็คือจะได้จาก quest เห็นไหมทำ quest ครบแล้วฆ่าบอสไปกดใช้นาฬิกาแล้วก็เก็บของสามชิ้นอย่างละอย่างละห้าชิ้นก็กด quest ได้เลยปึ๊บอ่านี่ได้มาแล้วนาฬิกาแล้วก็ อี โว ได้เลยนะ Kurumi อี โว ปึ๊บอ่าปึ๊บนี่เรียบร้อยก็ได้แล้ว Kurumi อ่ะเดี๋ยวมาดู costume กันก่อนละกันว่า costume สวยแค่ไหนนะเดี๋ยวเพิ่มเวลให้ด้วยเพิ่มเวลไปเลยโอเคแล้วก็ใส่ cosmic เวลมันเด้งเนาะก็จะกลายเป็นตัวระดับ Heaven แล้วเนาะจาก Exclusive กลายเป็น Heaven ละปึ๊บโอเคเดี๋ยวนี้ Kurumi คือเต็มทั้งตัวเลยนะเต็มทั้งตัวแล้วเดี๋ยวนี้คือมีทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็ใส่ชุดให้เลยทีนี้เราจะเป็น Kurumi แบบโดยที่ไม่ต้องซื้อชุดใส่ใน Roblox แล้วเนาะเผื่อบางคนงบไม่มีแต่อยากเปลี่ยนตัวเนาะอย่างเช่นพี่อย่างเงี้ยก็มันเป็นตัวพวกตัวละครชุดฟรีชุดอะไรอยากเปลี่ยนชุดก็เล่นแบบนี้เราก็ไม่ต้องเติมซื้อชุดแล้วเราก็มีชุดใหม่ใส่ให้เลยเนาะค่อนข้างสวยอยู่นะนี่โอเคประมาณนี้อาจจะเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนก็ได้นะตัวนี้ใส่เข้าทีมก่อนชุบอ่ามานี้เราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการเล่นมันเป็นอะไรยังไงเนาะมันน่าจะ อีโว ต่อไม่ได้แล้วแหละมันน่าจะสุดแค่นี้แหละเนาะตอนนี้อ่ะ อีโว ต่อไม่ได้ละเราก็ไปลอง test กันดูดีกว่าใน Infinity ของเรานะครับผมไปด่านนี้แล้วกันเปลี่ยนด่านมั้งอ่ะโอเคเราเข้ามาแล้วก็กด Super Fast Web เลยเรากดรู้อยู่แล้วว่าปุ่มมันอยู่ตรงไหนเนาะฟาร์มเงินก่อนมาดูกันดีกว่าว่าตั้งได้กี่ตัวเนาะโอเคขั้นแรกวางได้กี่ตัวอ่ะตรงนี้แล้วกันอุ้ยระยะกว้างอยู่นะปึ๊บปึ๊บโอเควางได้ตัวเดียวเหมือนกันนะเหมือนตัวหลังๆมาจะวางได้แค่ตัวเดียวเพราะว่ายังไงเราก็ใช้ buff แดง buff เอ็กโซเดียอยู่แล้วเนาะเขาก็เลยทำมาตัวเดียวไปเลยจบๆเหมือนจะมี buff ในตัวด้วยนะเห็นปะเวลามันขึ้นเรื่อยๆเลยขึ้นเร็วด้วยตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยโหมี skill กดเยอะมากกี่อันเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบโอ้โห skill กดสิบสองอันนะ skill กดสิบสองอันก็เลือกใช้กันให้ตาเหลือกไปเลยก็ต้องจำเอาหลักๆก็ใช้กันอยู่ไม่กี่อันหรอกมั้งเท่าที่ดูเนาะใช่ไหมล่ะโหมีสิบสองอันเลยอะเอาเรื่องเอาเรื่องอ่ะเดี๋ยวดูรูปแบบการโจมตีก่อนละกันการโจมตีแรกเป็นการยิงปืนแต่ว่ารู้สึกเสียงปืนมันจะออกมาก่อนเอฟเฟกต์ออกไปนะฟังดูดีๆดิ เห็นไหมเหมือนเอฟเฟกต์ออกไปก่อนแล้วเสียงเสียงออกไปก่อนแต่ว่าภาพภาพค่อยค่อยตามไปอ่ะโอเคอัพได้ถึงสิบขั้นเหมือนกันเนาะขั้นที่สี่ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันอ่ะไปดูขั้นที่สี่เลยเปลี่ยนเป็นแบบไหนปึ๊บดูซิยิงยังไงเป็นลูกอ๋อรอบนี้เปลี่ยนเป็นลูกซองไม่ใช่ลูกซองนี่เป็น snipe หรือเปล่าหรือปืนอะไรยิงปืนเหมือนเดิมแต่แค่ว่าปืนยาวขึ้นตอนแรกใช้ปืนเล็กไงอ่ะรอบแรกตอนแรกตอนแรกมันเป็นปืนเล็กตอนแรกมันเป็นปืนเล็กอ่ะลองขายดูไหมอ่ะลืมใช้มุมมองอันนี้นี่ยิงสิยิงสิยิงสินี่นี่อันนี้เป็นปืนเล็กแล้วพอขั้นสี่ก็เป็นปืนยาวปุ้งโอเคอ่ะอัพให้ตันไปเลยมีการเก็บชาร์จเหมือนกันนะเนี่ยมีการเก็บชาร์จด้วยสองแถวเหมือนกันเนาะมีชาร์จสองอันมี stack สองอันอ่ะมาดู passive กันก่อนว่าจะเป็นประมาณไหนโอ้โหดูแล้วยาวแน่ๆหนึ่งสองมีสอง passive แต่ passive สองโคตรยาวอ่ะเดี๋ยวขอไปสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวจะแยกแยกให้เป็นหมวดหมวดแล้วกันจะได้แบบดูง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ passive ที่หนึ่งนะ passive ที่หนึ่งเลยง่ายๆพี่จะแบ่งแบบมาสามส่วนเนาะก็คือส่วนที่หนึ่งยิ่งวินาทีเดินเร็วยิ่งแข็งแกร่งเนาะเงื่อนไขคือทุกๆหนึ่งวินาทีที่ Kurumi ยืนในสนามเธอจะได้รับหนึ่ง stack เนาะก็คือเมื่อมันสามารถสะสมได้สูงสุดถึงยี่สิบ stack เนาะอันนี้คือแค่ยี่สิบวิก็เก็บชาร์จครบแล้วอ่ะส่วนที่สองก็คือแต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่ม damage สี่เปอร์เซ็นต์เนาะก็คือถ้าเก็บครบยี่สิบวิก็คือจะเพิ่ม damage แปดสิบความเร็วการโจมตีด้วยเพิ่ม stack ละสอง สองวิเอ้ย สองเปอร์เซ็นต์ถ้าเก็บครบก็คือจะบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Kurumi จะป้องกันต้านสถานะคือการ stun ด้วยนี่จะไม่โดน stun ใดๆเด็ดขาดเนาะทำให้โจมตีได้ต่อเนื่องโอเคแล้วก็ส่วนที่สามนะครับผมของตัว Kurumi passive แรกนะ passive แรกส่วนที่สามก็คือร่างสมบูรณ์เมื่อ Kurumi เก็บ stack ครบยี่สิบเนาะก็คือยี่สิบวิก็คือแป๊บเดียวอยู่แล้ววางแป๊บๆก็ครบยี่สิบเนาะเธอจะเข้าสู่โหมดราชินีแห่ง debuff เนาะ debuff ทุกชนิดที่เธอแปะใส่ศัตรูจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ debuff เหล่านี้จะลบไม่ออกเนาะก็คือจะติดตัวไปตลอดกาลจนกว่ามอนตัวนั้นจะโดนฆ่าตายหรือว่าโดนลบไปเนาะก็ค่อนข้างดีอยู่ส่วนแรกเนาะก็จะประมาณนี้ก็คือเก็บ stack ครบก็ได้ damage แปดสิบตีเร็วอีกสี่สิบแล้วก็แปะ debuff แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะค่อนข้างดีอ่ะส่วนที่สองนะครับผมมาดูกันดีกว่านี่ค่อนข้างยาวนะอาจจะแบ่งได้ประมาณห้า ห้าหัวข้อใหญ่ๆนะครับผมก็คือตาประทับเวลาทุกครั้งที่โจมตีจะแปะตาประทับเนาะหนึ่งอันสามารถแปะได้สูงสุดสิบ stack ใส่ต่อศัตรูหนึ่งตัวนะสามารถแปะได้เรื่อยๆสูงสุดสิบ stack แต่ละ stack จะทำให้ศัตรูเดินช้าลง หกเปอร์เซ็นต์ทำให้ damage แรงขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าเกิดเก็บครบเอาง่ายๆมอนจะเดินช้าลง หกสิบเปอร์เซ็นต์และตัวบางลงอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะจาก stack ส่วนนี้โอเคแล้วส่วนที่สองนะครับผมก็คือนี่ระเบิดเวลาเมื่อครบสิบ stack เนาะถึงเก็บครบสิบขั้นครั้งถัดไปจะตีแรงมากก็คือสร้างความเสียหาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ติดสถานะ stun อีกสามวิบอสจะไม่ติด stun แต่จะโดน debuff หนักกว่าเดิมคือเดินช้าลง หกสิบเปอร์เปอ สิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage ที่บอสทำลงได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาบอสโจมตีเรามันจะตีเบาลงเนาะแล้วตัวเราจะโดนฆ่ายากขึ้นส่วนที่สามนะครับผมก็คือออร่ากัดก่อนเนาะแค่ศัตรูเดินเข้ามาในระยะของ Kurumi จะติดสถานะถาวรทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอันนี้คือดีมากเลยนะแค่เดินเข้ามาเฉยๆก็ตัวบางลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะโอเคส่วนที่สี่นะครับผมยิ่ง stun ยิ่งเก่งโอ้อันนี้ buff ให้ตัวเองนะทุกๆครั้งที่ Kurumi stun ได้สำเร็จเธอจะได้รับหนึ่ง stack เนาะก็เป็น Dimension Stack เนาะสูงสุดสิบหกเก็บได้สูงสุดถึงสิบห้า stack เลยผลต่อ stack คือเพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาส stun เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยต่อ stack นะมาสูงสุด สิบห้า แล้วก็ส่วนที่ห้านะครับผมนี่เลยร่างร่างราชินีคือเก็บครบ สิบห้า stack เธอจะเข้าถึงจุดสูงสุดเนาะก็คือได้รับโบนัส เอ ที เค เนี่ยเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลา stun เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ debuff ทุกอย่างที่เธอแปะจะลบไม่ออก Kurumi เองการ stun เนาะจากศัตรู ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตัวนี้ไม่มีทางโดนขัดเนาะไม่แน่ใจอาจจะโดนฆ่าได้อยู่แต่ว่าโจมตีได้เรื่อยๆก็ค่อนข้างโอเคอยู่อ่าเป็นไงอาจจะพูดเร็วไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ลองไล่อ่านดูอีกรอบนึงก็ได้แล้วหยุดแล้วอ่านอีกรอบนึงก็ได้เนาะพี่ขึ้นข้อความมาอยู่แล้วพี่พยายามตัดใส่ตัดใส่ให้อ่านอีกรอบนึงน้องๆจะได้เข้าใจทุก skill อย่างถ่องแท้เนาะโอเค passive สองอันก็ประมาณนี้แล้วก็เรื่อง skill เนี่ยมันมีทั้งหมดสิบสองกระสุนพี่จะเรียกเป็นกระสุนแล้วกันเนาะกระสุนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอย่างนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าพูดชื่ออาจจะงงๆกันไปเรามาดูรูปแบบการโจมตีกันดีกว่าว่ากระสุนลูกแรกเป็นยังไงโอเคก็เป็นนาฬิกายักษ์ออกมาข้างหลังแล้วไงต่ออ๋อประมาณนี้หรือว่าทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าลองเช็คดูก่อนโอ้แต่ cooldown นานอ่าเหมือนกันเลยไม่รู้ว่านี้โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะส่วนตรงนี้ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าหรือมันจะทำเหมือนกันหมดเลยเออว่ะเหมือนกันหมดเลยทำท่าทางเหมือนกันหมดไม่มีเปลี่ยนเลยนะคือใช้ได้ครั้งเดียวอันนี้คืออะไรอันนี้คือเอออันนี้เหมือนจะเปลี่ยนแต่ก็ไม่เปลี่ยนแฮะแต่ cooldown เร็วกลับไปกระสุนที่ห้า อืมเหมือนกันหมดปะพี่ว่าเหมือนกันหมดปะเนี่ยนี่ใช้ได้เรื่อยๆเหรออ๋ออันนี้เหมือนใช้ได้เรื่อยๆเลย cooldown หนึ่งวิ เหมือนมาดูเรื่อง cooldown แล้วกันเนาะ skill เหมือนกันมาดูเรื่องเวลา cooldown แล้วกันเออพูดเหมือนกันหมดพูดเหมือนกันหมดแต่ว่าความสามารถอาจจะไม่เหมือนกันพี่แปลแต่ละกระสุนไว้ให้แล้วอันนี้ให้ดูท่าทางก่อนน่าจะเหมือนกันหมดทุกอันแหละดูท่าทางกระสุนไปก่อนอ่าตุ่มไม่เลยกายักษ์ออกมาแต่คนส่วนใหญ่ก็คงไม่กดหมดหรอกทั้งสิบสองกระสุนนะอ่าตุ่ม อ่ะปึ๊บกดให้หมดกดให้รู้เผื่อจะมีบาง skill ที่มันแบบเด่นจากเพื่อนไงอ่ะปึ๊บสรุปแล้วไม่เหมือนกันหมดเนาะเหมือนกันหมดทุก skill อ่าปึ๊บโอเคเหมือนกันหมดก็ดูเวลาเอาแล้วกันอันไหนที่ cooldown เสร็จก็ใช้ได้เรื่อยๆอ่ะอย่างเช่นกระสุนห้าเนี่ยใช้ได้เรื่อยๆเนาะ cooldown เร็วสุดที่เหลือก็มีใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็ สองสาม นาทีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาดูความสามารถแต่ละกระสุนกันดีกว่านะให้พี่แยกให้ไหมแยกหมวดไหม buff ถาวรอย่างเงี้ยมันมี buff ถาวร buff debuff และควบคุมศัตรูอันนี้ก็มีแล้วก็มี buff skill โกงระดับเจ้าก็มีมันแบ่งหมวดเลยนะมันแบบสามารถเลือกหมวดได้ว่าอันไหนเป็นหมวดไหนเนาะอ่ะพี่แบ่งหมวดให้ละกันอาจจะงงกันไปอ่ะเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไปด้วยอ่ะกลุ่มที่หนึ่งเนาะเป็น buff ตัวเองแบบถาวรเนาะก็คือกระสุนที่หนึ่งกระสุนที่หนึ่งนะก็ที่ cooldown นานๆเนี่ยคือเร่งความเร็วการโจมตีลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตีรัวเป็นปืนกลอ่ากระสุนที่สองเนี่ยอมตะถาวรเนาะตัวนี้ถ้ากดแล้วจะไม่มีใครฆ่าได้อ่ากระสุนที่สองนี่ค่อนข้างดีจะไม่มีวันโดนฆ่าได้กระสุนที่สามเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบถาวรเอ้ยดีนะอันเนี้ยกระสุนที่สามแล้วก็อีกนัดหนึ่งก็คือกระสุนที่เก้าอ่ะกระสุนที่เก้าคือนัดนี้เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง damage แบบถาวรโอ้อันนี้คือดีเลยนะ อันนี้คือ buff แบบถาวรนะ คือใช้แล้วใช้เลย คือใช้ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ดี buff นี้สี่กระสุนนะสี่กระสุนหนึ่ง สอง สาม เก้าอันนี้ต้องใช้อยู่แล้วหนึ่ง สอง สาม เก้าเนาะต้องใช้อยู่แล้วโอเคต่อไปกลุ่มที่สองเนาะก็จะเป็นกลุ่ม debuff และควบคุมศัตรูเนาะกระสุนนัดที่สี่นี่คือสั่ง stun ศัตรูทุกตัวในฉากสามสิบวิอ่านี่คือกระสุน stun เนาะสี่นี่ stun ห้าเนี่ยกระสุนทำลายเกราะทันทีอ๋อไอพวกมอนที่มีโล่เออดันไหนเราเจอมอนโล่แล้วกด skill นี้เคลียร์โล่ได้เลยโอ้โหนี่เพราะว่ามันเร็วไงพอเราเจออีกกดอีกเจออีกกดอีกเจออีกกดอีกกดได้เรื่อยๆลบโล่มอนเนาะกระสุนนัดที่หกนะครับผมตัดหลอดเลือดศัตรูทุกตัวลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือยิ่งเลือดเยอะยิ่งเจ็บเยอะก็คือเป็นอันนี้คือลด max เลือดนะลด max เลือดแล้วก็ข้ามไปกระสุนนัดที่แปดเลยทำให้ศัตรูทุกตัวเดินช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้าเอ้ยยี่สิบวิลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะต่อไปกระสุนที่ห้านะครับผมทำให้ศัตรูทุกตัวเดินช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิอ๋อเนี่ยไว้ buff slow แล้วกระสุนนัดที่สิบเนี่ย stun ศัตรูในระยะสิบวิเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองอีกห้าสิบสะสมได้สูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อคือกดได้เรื่อยๆพอครบหกสิบวิก็กดสะสมไปกดหกครั้งก็คือสูงสุดแล้วแล้วก็ stun มอนในวงด้วยอันนี้ค่อนข้างดีนี้กลุ่มที่สองนะจบแล้วนะกลุ่มที่สองมีทั้งหมดห้ากระสุนอ่าห้ากระสุนจดๆกันไว้แล้วกันอ่ะกลุ่มสุดท้ายอันนี้คือกลุ่มแบบ skill โกงเนาะหมายถึงอารมณ์เหมือนท่าไม่ตายทีเด็ดก็คืออันที่เจ็ดเนาะอ่ะอันนี้นี่อันที่เจ็ดอัปเกรดกระสุนทำให้ stun นานขึ้นสิบวิอัพได้สูงสุดถึงสามสิบวิก็คือกดสามครั้งก็พอกระสุนนั้นเนี้ยทำให้ skill skill นี้หรือเปล่า skill Y อะไรเนี่ย skill กระสุนนัดที่สิบอ่ะมันเหมือนอารมณ์เหมือนอัปเกรดให้กระสุนนัดที่สิบมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะก็คือกดอันนี้ก่อนกดอันที่เจ็ดเพื่ออัปเกรดกระสุนนัดที่สิบให้ติด stun นานขึ้นก็กดไปประมาณสามครั้งมันก็จะ stun ได้อีกสามสิบวิเนาะค่อนข้างดีกระสุนนัดที่สิบสองนะกระสุนนัดที่สิบสองนี้ตรงกันหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนอันนี้อ๋ออาจจะอาจจะเกิดการผิดพลาดนิดนึงเนาะอาจจะเป็นกระสุนนัดที่สิบเอ็ดเนาะอันนี้อาจจะเป็นกระสุนนัดที่สิบเอ็ดนะบางทีอาจขึ้นข้อความอาจจะสับสนนิดหน่อยเนาะก็คือส่งศัตรูทุกตัวกลับไปจุดเกิดทันทีโกงมากถ้ามอนหลุดเข้าบ้านกดทีเดียวเดินใหม่ก็คือย้อนมอนนั่นแหละเนาะส่วนอันสุดท้ายอ่าเนี่ยส่วนสิบเอ็ดเนี่ยคือย้อนมอนสิบสองเนี่ยคือ damage นะเพิ่ม damage ให้ตัวเอง สี่พันเปอร์เซ็นต์ และโจมตีใส่ศัตรูอ่ะ skill สุดท้ายนะอันนี้นัดที่สิบสองบางทีมันอาจจะสลับสนกันหน่อยนิดนึงเนาะก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง สี่พันเปอร์เซ็นต์ และโจมตีใส่ศัตรูทั้ง map ทันทีโอ้บวก สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะดู damage ขึ้นเท่าไหร่ สี่พันเปอร์เซ็นต์ จาก สาม เอ็ม เนาะขึ้นไปยี่สิบหกอันนี้คือยังไม่ได้สุ่ม buff นะถ้าใส่ buff แดงอาจจะเป็นหลักร้อยได้เลยนะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีตัวนี้ มันครอบคลุมดีมันใช้ได้หลากหลายตัวนี้นะ Kurumi ไปหามาใช้กันได้นะอ่ะสรุปกระสุนให้แล้วกันเนาะก็คือวิธีการใช้ก็คือเลือกได้เลยมันมีทั้งหมดสิบสองกระสุนแล้วกันเอาแบบบางคนแบบอาจจะไม่ได้ใช้เยอะหรอกก็ดูคร่าวๆแล้วกันอยากตีแรงให้กด skill สามกับ skill เก้าอ่ะกระสุนสามกระสุนเก้าถ้าอยากตีแรงเนาะส่วนอยากอมตะอยากถึกๆแบบว่าบอลลบตัวเราไม่ได้กดกระสุนสองอยากตีเร็วๆเป็นปืนกลกด skill หนึ่งอ่ะตอนไหนบอสออกมาอยากตีเร็วๆกด skill หนึ่งแล้วก็มอนจะหลุดหรือว่าเอาไว้แบบย้อนมอนหยุดมอนก็จะเป็นกระสุนกระสุนที่สี่อันเนี้ยกระสุนที่สี่นี่จะเป็นแช่แข็งส่วนกระสุนที่สิบเอ็ดจะเป็นย้อนมอนอ่ะอันนี้ก็รูปแบบการใช้ก็จะดีขึ้นอ่ะส่วนปิดท้ายก็คือเอาไว้แบบ nuke map เนาะเอาไว้ระเบิดมอนอะไรเงี้ยก็จะเป็น skill ที่สอง สิบสองเนาะกระสุนสิบสองอันนี้คือเอาไว้ล้าง map ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ skill ทั้งหมดมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยใครขี้เกียจฟาร์มขี้เกียจเล่นหรือว่าอยากมีตัวละครหรือว่าเอาอยากเอาไปใช้อะไรเงี้ยก็สามารถทักเพจมาได้นะครับผมรับฟาร์ม reroll มี ไอ ดี ไก่ด้วยนะลองมาดูได้ ไอ ดี ไก่ reroll หนึ่งแสนอะไรเงี้ยใครขี้เกียจฟาร์ม reroll หรืออยากปั้น ไอ ดี ใหม่ที่มี reroll พร้อมแล้วมีตัวละครนิดหน่อยมี buff แดงติด ไอ ดี อะไรอย่างเงี้ยมี artifact ให้พร้อมประมาณ ห้า ชิ้นเนาะเป็น artifact ของด่าน Chainsaw Man อะไรเงี้ยเรามาเลือกดูได้นะครับผม reroll ห้าหมื่น หนึ่งแสนตัวละครก็มีรับฟาร์ม reroll ด้วยยังไงก็ฝากเพจไว้ด้วยแล้วกันเนาะไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโออาจจะมาช้านิดนึงเนาะเพราะว่าคอมเพิ่งซ่อมเสร็จนะเลยคลิปมันเลยมาช้าเลยช่วงนี้อันนี้ก็พยายามรีบทำที่สุดละเสร็จมาปุ๊บรีบฟาร์มรีบทำคลิปเลยไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งเนาะเป็นตัวของที่เพิ่งอัปเดตใหม่เลย ยี่สิบสองจุดสาม เดี๋ยวไปทำให้ก่อนเนาะจะได้ดูด้วยเพราะว่ายังไม่ได้ส่วนตัวก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันว่าตัวละครมันดีแค่ไหนนะโอเคก็ฝากน้อง Kurumi ไว้ด้วยแล้วกันอาจจะเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนก็หาสะสมติด ไอ ดี ไว้ด้วยไปแล้วครับผมบ๊ายบาย